สวัสดีครับ พบกับ Channel เชียร์ลิเวอร์พูลครับผม หากถูกใจคลิปและ Channel ช่องนี้นะครับ ก็สามารถให้กำลังใจด้วยวิธีการง่ายๆนะครับ อย่างการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เปิดแจ้งเตือน รวมถึงการคอมเมนต์นะครับ เพื่อเป็นการต่อลมหายใจให้กับ Channel เล็กๆช่องนี้ได้อยู่รอดและเติบโตต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ มาเริ่มต้นประเด็นแรกในคลิปนี้นะครับ ด้วยการสรุปผลการแข่งขันพรีเมียร์ลีกคู่เมื่อคืนที่ผ่านมากันนะครับผม เมื่อคืนนะครับเบอร์นลีย์นะครับก็ถล่มเอาชนะทีมเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไปด้วยสกอร์ 5-0 นะครับเบรนท์ฟอร์ดนะครับก็นะครับชนะทีมลูตันไปด้วยสกอร์ 3-1 นะครับทีมอาร์เซนอลนะครับก็ยังคงโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงเหมือนเช่นเคยนะครับก็เฉือนเอาชนะทีมวูฟแฮมตันไปด้วยสกอร์ 2-1 นะครับแม้ว่าจะเกือบถูกตีเสมอแล้วก็ตามนะครับแต่ภาพรวมของเกมการแข่งขันนั้นนะครับทีมอาร์เซนอลเหนือกว่าทีมวูฟแฮมตันมากนะครับนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับแพ้ทีมเอเวอร์ตันไปด้วยสกอร์ 0-1 นะครับและทีมนิวคาสเซิลนะครับเฉือนเอาชนะทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปด้วยสกอร์ 1-0 นะครับก็เรียกได้ว่าทั้งเกมนะครับนั้นนะครับทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสู้ทีมนิวคาสเซิลแทบไม่ได้เลยทีเดียวนะครับทีมนิวคาสเซิลเหนือกว่าอย่างชัดเจนนะครับมีโอกาสยิงมากมายนะครับแต่ก็ยิงได้แค่1ประตูเท่านั้นนะครับ ตารางคะแนนตอนนี้นะครับทีมลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับก็ยังคงอยู่ในอันดับที่3ของตารางคะแนนเหมือนเดิมนะครับลงเล่นไปแล้ว13นัดมีอยู่28คะแนนนะครับส่วนทีมอาร์เซนอลนะครับก็เป็นจ่าฝูงไปยาวๆอีก1อาทิตย์นะครับเพราะพวกเขานะครับเก็บไปได้ถึง33คะแนนนะครับต่อให้ทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะนะครับก็แซงทีมพวกเขาไม่ได้อยู่ดีนะครับส่วนทีมฟูแล่มนะครับคู่แข่งที่เราต้องเจอในเกมคืนนี้นะครับปัจจุบันอยู่ในอันดับที่14ของตารางนะครับลงเล่นไปแล้ว13นัดมีอยู่15คะแนนนะครับคืนนี้นะครับลิเวอร์พูลก็จะลงแข่งกับทีมฟูแล่มในเวลา 3 ทุ่มนะครับอย่าลืมนะครับถ้ามีเวลาว่างนะครับก็อย่าลืมลุกขึ้นมาเชียร์กันด้วยนะครับทุกคน ประเด็นต่อมานะครับมาฟังบทสัมภาษณ์ของคอเนอร์ แบรดลีย์กันนะครับคอเนอร์ แบรดลีย์นะครับล่าสุดแบรดลีย์นะครับก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับทางเว็บไซต์ liverpoolfc.com ไว้หลายเรื่องเลยทีเดียวนะครับเรื่องที่1นะครับแบรดลีย์ยอมรับว่าตัวเขานั้นหงุดหงิดมากกับอาการบาดเจ็บของตัวเองหลังต้องพักรักษาตัวนานหลายเดือนนะครับการได้กลับมาลงแข่งอีกครั้งในเกมยูโรปาลีกจึงเป็นเรื่องที่เขาดีใจมากเขาแค่อยากช่วยเหลือทีมลิเวอร์พูลนะครับให้ได้มากที่สุดเท่าที่สามารถทำได้ ยังมีเกมมากมายรออยู่ข้างหน้า ดังนั้นเขาจึงหวังว่าตัวเองนั้นจะมีโอกาสได้ลงแข่งบ้าง เรื่องที่2แบรดลีย์พูดถึงอาการบาดเจ็บของตัวเองว่าเป็นอาการบาดเจ็บที่หลังนะครับ ซึ่งอาการเกิดขึ้นระหว่างที่เขาวิ่งในตอนเช้า แพทย์ลงความเห็นว่าต้องใช้เวลาในการรักษาตัวประมาณ 12 สัปดาห์ ช่วงเวลาที่เขารักษาตัวเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบาก เพราะตอนนั้นนะครับเขากำลังสนุกกับช่วงเวลา pre-season ร่วมกับทีมลิเวอร์พูลแต่กลับต้องมาเจออาการบาดเจ็บ โชคดีนะครับที่ในที่สุดเขานะครับก็กลับมาลงเล่นได้อีกครั้ง เขาจึงมีความสุขมากในตอนนี้ เรื่องที่3นะครับแบรดลีย์ดีใจนะครับที่ทีมลิเวอร์พูลสามารถเอาชนะทีมลาสลินนะครับไปด้วยสกอร์ 4-0 ในยูโรปาลีกนะครับการยิงประตูได้ถึง 4 ประตู และเก็บคลีนชีทได้อีกด้วยเป็นเรื่องที่ดีจริงๆนะครับตอนนี้ทีมลิเวอร์พูลอยู่ในอันดับที่ 1 ของกลุ่มแล้ว พวกนักเตะลิเวอร์พูลจึงดีใจกันมากนะครับ ทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นบทสัมภาษณ์ล่าสุดของคอเนอร์ แบรดลีย์นะครับผม ประเด็นต่อมานะครับมาฟังบทสัมภาษณ์ล่าสุดของเคเลเฮอร์กันบ้างนะครับเคเลเฮอร์นะครับก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์เรื่องที่น่าสนใจไว้หลายเรื่องเช่นกันนะครับเรื่องที่1นะครับเคเลเฮอร์เปิดเผยว่าเขาพร้อมแล้วที่จะลงเล่นเป็นผู้รักษาประตูในเกมคืนนี้ให้กับทีมลิเวอร์พูลในรายการพรีเมียร์ลีกมานานมากแล้วที่เขาไม่ได้ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกเขาเตรียมตัวและฝึกซ้อมมาเป็นอย่างดีเพื่อรอโอกาสนี้และยินดีที่จะช่วยเหลือทีมลิเวอร์พูลแทนอลิสซงเสมอและจะพยายามช่วยเหลือทีมลิเวอร์พูลชนะให้ได้เรื่องที่2นะครับเคเลเฮอร์เปิดเผยว่าตอนนี้นักเตะลิเวอร์พูลกำลังช่วยกันทำให้สนามแอนฟิลด์นั้นเป็นดั่งป้อมปราการที่แข็งแกร่งเวลาที่ลิเวอร์พูลลงเล่นในบ้านเขาเชื่อว่าสนามแอนฟิลด์เป็นสนามแข่งที่สามารถสร้างความกดดันให้กับคู่แข่งที่มาเยือนได้เสมอเขาและนักเตะลิเวอร์พูลรู้เรื่องนี้เป็นอย่างดีและแฟนบอลลิเวอร์พูลในสนามแอนฟิลด์ก็มีส่วนช่วยเช่นกันที่ทำให้ผลงานในบ้านของทีมลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้นั้นยอดเยี่ยมหลังชนะเกมในบ้าน 10 นัดติดต่อกันเข้าไปแล้ว เรื่องที่3นะครับเคเลเฮอร์คิดว่าเกมในลีกทุกเกมนับตั้งแต่เกมคืนนี้เป็นต้นไปเป็นเกมที่สำคัญทุกเกมที่ทีมลิเวอร์พูลไม่สามารถพลาดได้ทีมฟูแล่มจะมอบบททดสอบที่ยากให้กับทีมลิเวอร์พูลเพราะฉะนั้นแล้วพวกเราจึงจะต้องเตรียมตัวให้พร้อมที่สุดเพื่อเกมคืนนี้เรื่องที่4นะครับเคเลเฮอร์คิดว่าทีมลิเวอร์พูลทำผลงานในยูโรปาลีกได้ดีเลยทีเดียวแต่เกมนัดล่าสุดนะครับเขาก็เป็นอีกหนึ่งคนที่คิดเหมือนกันว่าทีมลิเวอร์พูลน่าจะยิงประตูได้มากกว่า4ประตูเพราะพวกเรามีโอกาสทำประตูมากมายซึ่งโชคดีเหลือเกินที่ทีมลิเวอร์พูลชุดนี้มีนักเตะที่สามารถยิงประตูได้ดีหลายคนนี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์ล่าสุดของเคเลเฮอร์นะครับผม ประเด็นต่อมานะครับมาฟังบทสัมภาษณ์ของฟานไดกันบ้างนะครับฟานไดนะครับก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ก่อนเกมคืนนี้ไว้ว่าเขาเข้าใจเป็นอย่างดีว่าเรื่องของอาการบาดเจ็บนั้นเป็นส่วนหนึ่งของกีฬาฟุตบอลนักฟุตบอลทุกคนจึงเสี่ยงที่จะบาดเจ็บได้เสมอเมื่อลงสนามแต่อย่างไรก็ตามนะครับเขานั้นก็ไม่อยากให้นักเตะลิเวอร์พูลเจ็บอีกแล้วเขาหวังว่าเตียโก้ ล็อบโบโชตา อาริซงและบายเซติกจะกลับมาลงสนามได้ยิ่งเร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งดีนักเตะลิเวอร์พูลทุกคนต้องเตรียมตัวให้พร้อมเสมอเพราะวิกฤตนักเตะบาดเจ็บภายในทีมสามารถเกิดขึ้นได้และนักเตะที่ได้รับโอกาสลงสนามแทนนักเตะที่บาดเจ็บก็ต้องทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดทุกวันนี้เขาจึงรู้สึกมีความสุขและพอใจกับทีมลิเวอร์พูลชุดนี้มากเพราะนักเตะลิเวอร์พูลชุดนี้หลายคนสามารถสร้างความแตกต่างเชิงบวกให้กับทีมได้แม้ว่าจะไม่ได้ออกสตาร์ทเป็น 11 ผู้เล่นตัวจริงในสนามก็ตามแต่เมื่อได้รับโอกาสลงสนามนักเตะลิเวอร์พูลชุดนี้ก็ยังคงโชว์ผลงานได้ดีเสมอเขาหวังว่านักเตะลิเวอร์พูลทุกคนจะทำงานหนักแบบนี้ต่อไปไม่ใช่แค่การทำงานหนักประมาณ100นาทีในสนามแข่งเท่านั้นนักเตะลิเวอร์พูลทุกคนภายในทีมต้องตั้งใจฝึกซ้อมรวมถึงสร้างบรรยากาศที่ดีภายในห้องแต่งตัวและทำให้ได้ตามมาตรฐานที่ตั้งเอาไว้สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่สำคัญที่เขาคิดว่าเป็นจุดแข็งของทีมลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ครับ ประเด็นต่อมานะครับมาดูความพร้อมของทีมฟูแล่มก่อนเกมคืนนี้กันนะครับเกมล่าสุดนะครับทีมฟูแล่มเพิ่มเอาชนะนะครับทีมวูฟไปด้วยสกอร์3-2 ในลีกนะครับที่สนามคาเวนคอสเทสเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะครับผลงานโดยรวมของทีมฟูแล่มในฤดูกาลนี้นะครับค่อนข้างทำผลงานได้ดีเลยทีเดียวนะครับแม้ต้องเสียอเล็กซานดรามิโตวิชไปเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามนะครับทีมฟูแล่มก็มีปัญหาข้อผิดพลาดนะครับในเกมรับเช่นกันและจำเป็นนะครับที่จะต้องปรับปรุงเรื่องการยิงประตูนะครับ key man คนสำคัญของทีมฟูแล่มในฤดูกาลนี้นะครับมีอยู่ด้วยกัน2คนก็คือเจ้าปาลินญาและแบรนเลโน่นะครับแบรนเลโน่นะครับช่วยเซฟประตูสำคัญได้หลายครั้งนะครับจนทีมฟูแล่มชนะทีมเอเวอร์ตันที่กูดิสันปาร์คและเก็บแต้มจากทีมไบรตันและทีมอาร์เซนอลได้นะครับปาลินญานะครับก็ยังคงโชว์ฟอร์มได้ดีอย่างต่อเนื่องเหมือนเดิมแม้จะไม่ได้ย้ายทีมเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาก็ตามปาลินญานะครับยังเป็นนักเตะคนสำคัญในแดนกลางของทีมฟูแล่มคาดว่าเกมคืนนี้นะครับมาโกซิวาน่าจะให้ทีมฟูแล่มเริ่มต้นเล่นด้วยแผน 4-3-3 นะครับโดยอาจมาปรับมาใช้แผน 4-2-2 4-4-2 นะครับตอนเล่นเกมรับเพื่อรอจังหวะสวนกลับนะครับหลังเคยใช้ได้ผลมาแล้วในฤดูกาลนี้ตอนเจอกับทีมอาร์เซนอลจนได้แต้มกลับมานะครับเสร็จ 11 ผู้เล่นตัวจริงของทีมฟูแล่มนะครับจึงน่าจะประกอบไปด้วยเลโน่นะครับคาสตันยาบาซี่ลีมโรบินสันปาลินยาอีโวบี้เปเรล่าวิลเลียนกิมิเนสเดกาโดโวลีดนะครับ และก่อนเกมคืนนี้นะครับมาโกซิลวาผู้จัดการทีมฟูแล่มนะครับก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ไว้ว่าการเล่นในสนามแอนฟิลด์เป็นเรื่องที่ยากเสมอ 3 ปัจจัยที่สำคัญของทีมลิเวอร์พูลอย่างนักเตะผู้จัดการทีมและแฟนบอลนั้นยอดเยี่ยมมาก ทีมลิเวอร์พูลเล่นเกมในบ้านได้ดีมาก เพราะฉะนั้นแล้วเกมคืนนี้จึงเป็นเกมที่ยากจริงๆของทีมฟูแล่มแต่อย่างไรก็ตามนะครับเขาก็เชื่อว่าทีมฟูแล่มมีโอกาสที่จะหยุดสถิติชนะในบ้านติดต่อกันของทีมลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ได้นี่คืออีกหนึ่งแรงจูงใจของทีมฟูแล่มในเกมคืนนี้ครับผม ประเด็นต่อมานะครับมาดูการคาดการณ์ line up 11 ผู้เล่นตัวจริงจากทาง This is Anfield กันบ้างนะครับ This is Anfield นะครับก็ได้ออกมาคาดการณ์ line up 11 ผู้เล่นตัวจริงของทีมลิเวอร์พูลในเกมคืนนี้ไว้ 2 line up นะครับ line up ที่1นะครับผู้รักษาประตูนะครับก็คือเคเลเฮอร์นะครับกองหลังประกอบไปด้วยซิมิการ์ดฟานไดโคนาเต้เทนอาโนนะครับกองกลางนะครับประกอบไปด้วยโจนแม็ค อัลลิสเตอร์และโซโบสไลนะครับส่วนกองหน้านะครับประกอบไปด้วยดีอาร์ตนูนเยสและซาร่านะครับอีกหนึ่ง line up นะครับที่ทาง This is Anfield ได้คาดการเอาไว้นะครับผู้รักษาประตูนะครับประกอบไปด้วยเคเลเฮอร์นะครับกองหลังนะครับประกอบไปด้วยซิมิการ์ดมาติปโคเน่และเทนนะครับส่วนกองกลางนะครับประกอบไปด้วยกาเฟนแบกแม็กลิสเตอร์โซโบสไลนะครับส่วนกองหน้านะครับประกอบไปด้วยดีอาร์ตกักโบและซาร่านะครับผมนี่ก็เป็น2 line up นะครับที่ทาง This is Anfield ได้คาดการเอาไว้นะครับว่าเจอร์เก้นคล็อปป์น่าจะใช้ในเกมคืนนี้ที่ลิเวอร์พูลแข่งกับฟูแล่มในเวลา 3 ทุ่มนะครับ ประเด็นต่อมานะครับมาต่อกันที่ข้อมูลจากทางเว็บไซต์ The Athletic นะครับอดัมคาฟตันและลอรี่วิทเวลนะครับสองนักข่าวจากเว็บไซต์ The Athletic ได้ออกมารายงานว่าสภาเขตเมืองแทฟฟอร์ดนะครับกำลังสอบสวนทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากมีหลายคนนะครับออกมาอ้างว่าพวกเขาไม่สบายจากอาการอาหารเป็นพิษหลังกินไก่ที่เสิร์ฟในสนามโอลด์แทฟฟอร์ดนะครับสถานการณ์ล่าสุดนะครับทางยูไนเต็ดเลือกที่จะไม่ขอแสดงความคิดเห็นกับผู้สื่อข่าวนะครับและกำลังนะครับดำเนินการสอบสวนกันภายในนะครับโดยทางสภาเขตเมืองแทฟฟอร์ดและยูไนเต็ดนะครับจะทำการตรวจสอบอาการของผู้ป่วยทั้งหมดอย่างละเอียดอีกครั้งนะครับว่าอาการป่วยนั้นเกิดจากอาหารเป็นพิษเพราะการกินไก่ดิบหรือไม่อดัมคาฟตันนะครับและลอรี่วิทเวลนะครับยังเปิดเผยอีกว่าเว็บไซต์ของรัฐบาลนะครับได้ให้คะแนนด้านสุขอนามัยอาหารของยูไนเต็ดอยู่ที่ 5 คะแนนดีมากนะครับอย่างไรก็ตามนะครับเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับอาจทำให้คะแนนด้านสุขอนามัยอาหารของยูไนเต็ดลดลงและล่าสุดนะครับทางยูไนเต็ดก็ไม่ได้ออกมาเปิดเผยนะครับคะแนนด้านสุขอนามัยประจำปี 2023 แต่อย่างใดแม้หน่วยงานมาตรฐานอาหาร FSA นะครับจะเข้าทำการตรวจเรื่องสุขอนามัยอาหารของยูไนเต็ดไปแล้วเมื่อวันที่ 23 ตุลาคมก็ตามนะครับหากยูไนเต็ดนะครับถูกพบว่ามีความผิดจริงจากเรื่องนี้พวกเขานะครับก็จำเป็นต้องปิดการบริการจัดเลี้ยงอาหารและเครื่องดื่มชั่วคราวในสนามโอลด์แทฟฟอร์ดเพื่อแก้ไขปัญหานี้นอกจากนั้นแล้วนะครับคะแนนด้านสุขอนามัยอาหารก็จะลดลงและอาจนะครับต้องปรับเปลี่ยนอัตราค่าบริการจัดเลี้ยงอาหารและเครื่องดื่มที่เรียกเก็บอีกด้วยทั้งนี้นะครับรายได้จากนะครับการบริการจัดเลี้ยงอาหารและเครื่องดื่มในสนามโอลด์แทฟฟอร์ดนะครับถือเป็นอีกหนึ่งช่องทางรายได้สำคัญของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับนี่ก็เป็นอีกทีมหนึ่งทีมล่าสุดนะครับที่โดนสอบสวนในขณะนี้นะครับเพราะเรื่องของสุขอนามัยด้านอาหารนะครับสำหรับทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ประเด็นสุดท้ายประจำคลิปนี้นะครับมาปิดท้ายกันที่ข้อมูลจากปากอเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์นะครับเว็บไซต์ DFOC Cop นะครับเว็บไซต์ที่รายงานข่าวทีมลิเวอร์พูลนะครับก็ได้ออกมาแปลบทสัมภาษณ์ล่าสุดของอเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์นะครับหลังแม็กก้าไปให้สัมภาษณ์นะครับกับทางช่อง YouTube ชื่อว่าแครงนะครับซึ่งระหว่างการให้สัมภาษณ์นะครับพิธีกรนะครับก็ได้ถามถึงเรื่องราวเบื้องหลังนะครับที่นูนเญซทะเลาะกับเป๊ปกวาร์ดิโอลาหลังจบเกมที่แม็กก้านะครับเป็นผู้เห็นเหตุการณ์และน่าจะเข้าใจมากที่สุดว่าสาเหตุใดที่เป็นชนวนเหตุนะครับที่ทำให้ทั้งคู่ทะเลาะกันหลังจบเกมนะครับแม็กก้านะครับได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ไว้ว่าเขาคิดว่าคล็อปไม่น่าจะเข้าใจคำพูดที่เป๊ปและนูนเญซพูดใส่กันคล็อปนะครับจึงหันมาถามเขาว่านูนเญซและเป๊ปพูดอะไรกันเขาจึงตอบคล็อปกลับไปว่าไม่มีอะไรต้องคิดมากมันแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆเท่านั้นโดยส่วนตัวแล้วนะครับเขาคิดว่านูนเญซและเป๊ปนั้นเป็นคนที่มีอารมณ์ขันมากนูนเญซแค่ตอบโต้ความคิดเห็นที่เป๊ปพูดออกมานะครับไม่มีอะไรที่รุนแรงเลยเป๊ปแค่พูดด้วยคำพูดเชิงติดตลกนะครับแต่นูนเญซถึงกับสีหน้าเปลี่ยนหลังจากได้ฟังคำพูดของเป๊ป เขานะครับไม่สามารถบอกได้ว่านูนเญซและเป๊ปพูดอะไรใส่กันหลังจบเกมนะครับแต่สิ่งที่เขาสามารถบอกได้ก็คือสาเหตุนะครับที่ทำให้ทั้งคู่ทะเลาะกันน่าจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสนามแข่งนะครับช่วงท้ายเกมนะครับเป๊ปได้พูดขึ้นมาเชิงแดกดันนะครับให้นักเตะลิเวอร์พูลที่นั่งอยู่ได้ยินว่าทีมลิเวอร์พูลโชคดีเหลือเกินที่ไม่ถูกฮาแลนด์โหม่งทำประตูจากจังหวะลูกเตะมุมในช่วงท้ายเกมนะครับหรือให้พูดแบบบ้านๆนะครับให้ได้อารมณ์ว่าทีมลิเวอร์พูลแม่งโคตรโชคดีชิบหายเลยนะครับซึ่งในเวลาต่อมานะครับทีมลิเวอร์พูลก็ได้โอกาสยิงประตูนะครับชนะทีมซิตี้เช่นกันนะครับจากดีอาร์ตแต่ลูกโหม่งดีอาร์ตเบาเกินไปนะครับพอจังหวะนี้ผ่านไปนะครับนูนเญซก็รีบลุกขึ้นมาตะโกนบอกเป๊ปนะครับเชิงแดกดันคืนเป๊ปทันทีนะครับว่าตอนนี้รู้หรือยังว่าทีมไหนกันแน่โชคดีที่ไม่เสียประตูหรือให้พูดแบบห้วนๆนะครับแบบบ้านๆนะครับก็ ประมาณว่าตอนนี้มึงรู้หรือยังนะครับว่าทีมไหนกันแน่ที่โชคดีไม่โดนยิงนะครับเพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งนี้นะครับจึงเป็นเหตุการณ์ที่ตลกนิดหน่อยในมุมมองของแม็ค อัลลิสเตอร์นะครับสำหรับเขานะครับ นั้นนะครับเป็นเหตุผลที่ทำให้เขาหัวเราะออกมานะครับถ้าเรื่องนั้นเป็นเหตุการณ์หรือคำพูดที่รุนแรงนะครับแม็ค อัลลิสเตอร์ก็คงไม่หัวเราะออกมาแล้วนะครับแม็คก้าก็ยืนยันนะครับว่าถ้าเป็นเหตุการณ์ที่รุนแรงจริงนะครับเขาคงไม่หัวเราะออกมาแล้วนะครับแต่นี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่ไม่มีอะไร รุนแรงบานปลายแต่อย่างใดนะครับแค่ตอบโต้กันไปมานะครับระหว่าง นักเตะนะครับและผู้จัดการทีมคู่แข่งนะครับผม ส่วนนี้นะครับก็เป็นจังหวะที่เกิดขึ้นในสนามนะครับผมเชื่อว่าเพื่อนๆชาวลิเวอร์พูลส่วนใหญ่น่าจะจำเหตุการณ์ในสนามจังหวะต่างๆเหล่านี้ได้แน่นอนนะครับนี่นะครับก็เป็นจังหวะที่ฮาแลนด์นะครับมีโอกาสโหม่งทำประตูในช่วงท้ายเกมนะครับนาทีที่ นะครับ90+8นะฮะฮาแลนด์ก็มีโอกาสโหม่งทำประตูเฉือนเอาชนะลิเวอร์พูลนะครับแต่ทำไม่สำเร็จนะครับซึ่งหลังฮาแลนด์โหม่งไม่เข้านะครับเป๊ปก็แสดงอาการออกมาเลยนะฮะซึ่งนะครับแม็ค อัลลิสเตอร์บอกว่านะครับ เป๊ปนะครับได้พูดออกมาประมาณว่าลิเวอร์พูลแม่งโคตรโชคดีเลยที่ไม่โดนนะครับซึ่งจังหวะต่อมานะครับจำกันได้ไหมครับจังหวะนี้นะฮะ ก็นี่ครับดีอาร์นะครับก็มีโอกาสโหม่งทำประตูให้ลิเวอร์พูลชนะเช่นกันนะครับแต่เบาลอยเกินไปเบานะครับ บอลนะครับเบาเกินไปนะครับบอลเข้าไปลอยเข้าไปสู่มือเอเดอร์สันแบบสบายๆนะครับนูนเยสนะครับพอผ่านจังหวะนี้ผ่านไปนูนเยสก็ตอบโต้เป๊ปกลับไปว่าใครกันแน่ที่โชคดีไม่เสียประตูนะครับนี่ก็เป็นนะครับเหตุการณ์เบื้องหลังที่เกิดขึ้นนะครับจากปากของแม็คก้านะครับผมทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นข่าวลิเวอร์พูลที่ผมนำมาเสนอในคลิปนี้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ ขอให้วันนี้ลิเวอร์พูลชนะครับผม